ก็จริงๆแล้วทางที่ก้องเองที่เป็น organizer นะคะให้กับงานของคมชัดลึกอวอร์ดทุกๆครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยจะต้องขอบอกเลยว่าทีมงานของคนจัดงานคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยที่ผ่านมาทุกๆครั้งเนี่ย ก็จะมีความละเอียดอ่อนแล้วก็มีความพิถีพิถันมากๆในการที่จะเลือกคอนเซปต์ในแต่ละคอนเซปต์ในแต่ละปีให้แตกต่างกัน Gatsby บ้างมี glitter บ้างเป็นวิบวับบ้างมี colorful บ้างมีอะไรบ้างมันก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของการออกแบบต่างๆรวมถึงในการทำแสงสีเสียงหรือว่าการทำโชว์ต่างๆแล้วก็เป็นความประทับใจในทุกๆปีไม่เหมือนกันเพราะในแต่ละปีเราก็ต้องได้เห็นที่มันแตกต่างกันก็อย่างในปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็จะมีการแสดงซึ่งก็จะมีทั้งที่เปิดเป็น backing track นะคะบางวงก็มาเป็นดนตรีสดอย่างเช่น Body Slam เนี่ยเคยมาให้ให้ให้เป็น guest ทาง Body Slam ก็ต้องมา set up วงตั้งแต่เช้าแล้วก็ set up ทุกอย่างให้พร้อมหมดพอถึงคิวจริงๆปุ๊บก็ค่อยๆเลื่อนเวทีที่เลื่อนได้ออกมาทั้งวงเนี่ยพร้อมกับ Body Slam ออกมาหมดอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการจัดทำซึ่งพิถีพิถันในการที่ทำให้คนดูเนี่ยไม่ขาดช่วงในการดูการถ่ายทอดสดบอกก่อนว่างานคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยคนที่มาร่วมงานนั้นไม่ใช่แค่ศิลปินดารา ทีมงานทั้งหมดที่ทำงานเกี่ยวกับ วงการบันเทิงก็ส่วนใหญ่ก็จะมาหมดเพราะฉะนั้นเองงานของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยในฮอลล์ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนซึ่งเยอะแยะมากมายแล้วเวลาที่เขาดีใจกันเนี่ยเขาจะปรบมือ แสดงความดีซึ่งกันและกันเขาไม่มีคำว่าแบบเออคนนั้นได้ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรบ้างทุกคนมีความตั้งใจที่จะมาดูมาดูแล้วก็มาเชียร์เพื่อนเราในวงการบันเทิงที่ทำให้ได้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเออมันมันดูแล้วมันแบบเออมันภูมิใจนะที่เราได้อยู่ในวงการบันเทิงของคนไทยแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่คนในบันเทิงได้แสดงความรักความจริงใจความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนของแฟนคลับให้อยู่ในฮอลล์ด้วยในการประกาศรางวัลแล้วพอคนที่ตัวเองเชียร์แล้วได้เนี่ยมันโอ้โหมันมันขนลุกนะคะเพราะว่ามันเป็นรางวัลที่เรียกว่า Popular Vote แสดงว่าคุณได้รับการยอมรับจากมหาชนจากประชาชนที่เขาโหวตคุณขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าโอ้โหเป็นหนึ่งในความสุดยอดของชีวิตนะสำหรับคอนเซ็ปต์ในปีนี้นะฮะจะเป็นปีที่คอนเซ็ปต์จะไม่เหมือนปีอื่นๆปีนี้จะเป็นไทยโมเดิร์นก้องคิดว่าทุกคนจะได้เห็นชุดไทยโมเดิร์นหลากหลายเยอะแยะมากมายซึ่งก็รู้สึกว่าดีมากคอนเซ็ปต์ในปีนี้ ให้คนตระหนักถึงความเป็นไทยมากขึ้นจริงๆแล้วนะฮะสำหรับงานคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้เนี่ยก็ดูถ่ายทอดสดได้เลยนะคะทางคมชัดลึกนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือต่างๆนานาของคมทางคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยก็สามารถติดตามชมได้บอกก่อนนะว่าถ่ายทอดสดยาวมากตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะและบอกก่อนในงานนั้นเนี่ยคุณจะได้พบกับดาราศิลปินซุปเปอร์สตาร์ทุกรุ่นทุก gen เยอะแยะมากมายเลยเปิดดูนะคะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนและที่สำคัญสุดเลยจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของการรวมตัวของมหกรรมดาราที่เยอะที่สุดจริงๆ